สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Don't Starve Together กันอีกแล้ว กับคลิปจัดอันดับ tier list ครั้งที่ สอง หลังจากที่ทุกตัวละคร rework กันแล้ว แล้วมาดูว่า tier list ตัวละครตัวไหนอยู่อันดับไหนกันบ้าง โดยจริงๆผมก็ว่าจะจัด tier list แบบไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าติดปัญหาอยู่ สาม ข้อครับ ข้อแรก ตอนไลฟ์สดเนี่ยผมพูดตะกุกตะกักไม่ลื่นไหลเลย แล้วก็ข้อมูลไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ จริงๆ วิธีแก้ก็คือไลฟ์บ่อยๆนะครับ แต่ไม่นะ ประเด็นที่ สอง ก็คือผมลืมวิธีไลฟ์ไปแล้วครับ แบบว่าการเอาแชทขึ้น การไลฟ์สดเนี่ยมันต้องทำยังไงเหรอ และประเด็นที่ สาม ผมต้องรีบทำคลิปครับ เพราะตอนแรกเนี่ยผมก็ยังขี้เกียจทำว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยจัดอันดับดีกว่าไลฟ์สดเราหาเวลาว่างๆ แต่ตอนนี้เหรอ อัปเดต beta เข้ามาแล้ว เพิ่ม skill tree oh no ตอนแรกผมว่าจะพักนะครับ แต่เห็นไอ้นี่มาแบบ โอ้ทำต่อก็ได้ เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยเฮ้ย เนื่องจากผมเล่นเกมนี้อยู่คนเดียว ไม่ค่อยเล่นกับคนอื่นสักเท่าไหร่ ดังนั้นตัวละครแต่ละตัวจะจัดอันดับ tier list แบบโซโล่นะครับ แบบคนเดียว ใช่สิฉันมาตัวคนเดียว หมาป่าเดียวดาย ส่วนเกณฑ์การให้คะแนนของตัวละคร เนื่องจากเกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอด ดังนั้นเกณฑ์ tier list ของผมก็คือ ตัวละครที่อยู่ง่าย ยืดหยุ่น และยิ่งตัวละครมี skill สำหรับการอยู่รอด ก็ยิ่งได้คะแนนสูง ข้อดีมีน้อยไม่ว่าแต่อย่าข้อเสียเยอะ เอ็งอย่าเยอะ และตอนผมอธิบายข้อดีข้อเสียของตัวละคร ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดยิบๆของแต่ละตัวละคร เอาแค่คร่าวๆพอ โดยผมจะแบ่ง tier list เป็น สี่ ระดับ โกง เก่ง พอได้และอยู่อย่างลำบาก เอาละครับ เริ่มมาที่พระเอกของเรา วิลสัน status ตัวละครอยู่ในเกณฑ์ มาตรฐาน ก็แน่ละวิลสันมันเป็นไม้บรรทัด วิลสันเป็นตัวละครตัวเดียวที่ไม่มีข้อเสีย จริงๆก็มีนิดหน่อยนะครับ ถ้าเครายาวในหน้าร้อนก็จะทำให้ร้อนกว่าคนอื่น วิธีแก้ก็คือไปโกนเคราส่วน skill tree เนี่ยผมยังไม่นับนะครับ เพราะเดี๋ยวในอัปเดตหน้าๆเนี่ยทุกตัวละครจะมี skill tree กันหมด ข้อดีเดียวของวิลสันก็คือเขามีเคราแค่นั้นแหละครับ แต่ว่าช่วยได้โคตรเยอะเลย เมื่อเครายาวสามารถใช้กันหนาวได้ในหน้าหนาว เมื่อโกนเคราจะได้ค่าสติและ beard hair beard hair สามารถใช้สร้าง meat affinity หรือหุ่นเกิดใหม่ได้ เพราะจริงๆเกมนี้ถ้าคุณเล่นคนเดียวเนี่ยการเกิดใหม่นั้นค่อนข้างจะยาก และการหา beard hair ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องสุ่มเอาจากกระต่าย ไม่ได้ก็ฆ่า Bunny Man ที่ใต้ดินหรือฆ่าลิง ซึ่งมัน อันตรายครับใต้ดิน ดังนั้นวิลสันเป็นตัวละครที่ครบเครื่องเรื่องเอาชีวิตรอด เขาเลยอยู่ใน tier เก่ง ตัวละครต่อมา ตัวละครที่เป็นผู้หญิงคนเดียวบนหน้าปกของเกม วิลโล วิลโลเป็นสาวนักจุดไฟ ที่มี stat พอได้แต่ค่าสติน้อยไปหน่อย วิลโลจะได้ค่าสติเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าอยู่ใกล้กองไฟ หรือไฟจากแคมป์ไฟจากการเผาก็ได้ วิลโลเป็นตัวละครที่ไม่ได้รับ damage จากไฟเลย ต่อให้ไฟลุกติดตัวเลือดก็ไม่ลด แต่วิลโลก็ยังร้อนได้อยู่ แต่ก็ร้อนช้าคนอื่นอยู่ดี มีไฟแช็กที่อยู่ได้โคตรนาน แต่แสงสว่างน้อย ข้อดีหลักๆของวิลโลจริงๆก็คือหมีเบอร์นี่ครับ เมื่อค่าสติต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์หมีเบอร์นี่จะกลายเป็นเบอร์นี่ยักษ์หมีกล้ามตัวใหญ่ยักษ์ที่สามารถโจมตี monster เงาได้ ช่วยล่อ monster เงาได้ ไว้ใช้ฟาร์ม Nightmare Fuel เหมาะแก่การสำรวจใต้ดิน และหมีเบอร์นี่ยังช่วยสู้กับศัตรูตัวอื่นด้วยไม่ใช่แค่ monster เงา แต่ข้อเสียก็คือ เราต้องมีค่าสติต่ำครับถึงจะใช้เบอร์นี่ยักษ์ได้ ตอนเราเล่นปกติค่าสติเราก็ไม่ได้ต่ำอยู่แล้ว หรือคุณจะใช้ชีวิตแบบค่าสติต่ำตลอดเวลาเหรอ ไม่มั้ง ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของวิโลก็คือหนาวเร็วกว่าตัวละครตัวอื่น แต่ก็แก้ได้ด้วย Thermal Stone ดังนั้นสำหรับวิโลผมให้ พอใช้ เพราะการจะใช้ข้อดีของตัวเองเนี่ยมันต้องมีเงื่อนไข คนต่อมา จอมพลังวูฟแก๊ง status พื้นฐาน สูง ข้อดีง่ายๆของวูฟแก๊งก็คือ ตีแรงสองเท่า แค่นี้ครับ จบ แต่แค่นี้ก็โกงชิบหายไววอดแล้วครับ ตีมอนสิบทีตายกับตีมอนห้าทีตาย มันย่อมดีกว่าในทุกๆด้าน ทั้งประหยัดอาวุธ โอกาส monster ตีสวนน้อยลง เพราะมันตายไปก่อน แต่การจะตีแรงนั้นต้องมีเงื่อนไขครับ นั่นก็คือการออกกำลังกาย ถ้าวูฟแก๊งผอมแห้งวูฟแก๊งจะตีเบาลงกว่าปกติด้วย ดังนั้นก็ต้องปั้นกล้ามฟิตหุ่นตลอดเวลา ข้อเสียของวูฟแก๊งตอนออกกำลังกายจะเปลืองอาหารครับ ค่าหิวจะลดเร็วกว่าปกติ ยิ่งวูฟแก๊งหิวกล้ามก็จะยิ่งหมดไว วูฟแก๊งยังเสียค่าสติเร็วกว่าคนอื่นด้วย นิดหน่อย ซึ่งข้อเสียทั้งหมดมันโคตรเล็กน้อยเลยนี่หว่า หิวเหรอ เกมนี้มีอาหารให้กินเยอะแยะ ค่าสติน้อยลงกว่าปกติเหรอ ใส่หมวกเทมโบเชนเตอร์เลย จบ ข้อเสียทั้งหมดนั่นแลกมากับการตีแรงสองเท่าและ stat โคตรหนา เอาไปเลยครับ โกง คนต่อมามาแบบแพ็คคู่ สาวน้อยมืดมน เวนดี้และพี่สาวอาบิเกล อาบิเกลมี เวนดี้สิอาบิเกลตายไปแล้ว นี่ยังจะบูลลี่คนตายเหรอ เวนดี้มี stat พื้นฐานอยู่ในเกณฑ์ มาตรฐาน ข้อดีหลักของเวนดี้มีอาบิเกลครับ ผีพี่สาวผู้พิทักษ์ ซึ่งเราสามารถพึ่งพาเธอได้ ทั้งการโจมตีจากหมาป่า ความมืดมิดในตอนกลางคืน แถมมี skill ตีหมู่ ช่วยฟาร์มแมงมุมได้ อาหารเหลือๆเลย นอกจากนี้เวนดี้ยังได้รับออร่าลดค่าสติน้อยลงกว่าตัวละครอื่นด้วย นิดหน่อย ส่วนข้อเสียของเวนดี้คือตัวเองตีเบาครับ ตีเบากว่าตัวละครอื่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเวนดี้ตีศัตรูตัวเดียวกับอาบิเกลก็จะกลับมาตีแรงเท่าเดิมครับ แต่นี่ก็เป็นข้อเสียหลักเลย เพราะเวนดี้จะสู้กับบอสได้ลำบากกับคนอื่น เราสามารถตีศัตรูตัวเดียวกับอาบิเกลได้ก็จริง แต่ว่าถ้าสู้กับบอสอาบิเกลจะตายก่อน ดังนั้นเราก็จะตีเบากว่าเดิมอยู่ดี เวนดี้จึงอยู่ tier เก่งครับ ตัวละครต่อมาหุ่นยนต์สุดซัด ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด stat พื้นฐานต่ำกว่าตัวละครอื่น แต่สามารถอัปเกรดได้ เพราะเป็นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สามารถใส่ชิปอัปเกรดตัวละครได้หลากหลายอย่าง ทั้งเพิ่มค่า stat เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แต่ที่โกงที่สุดก็คือ แสงสว่างติดตัว ตลอดไป ชิปแสงสว่างติดตัวโกงชิบหาย ในขณะที่เราต้อง craft คบเพลิงแคมป์ไฟ แต่หุ่นยนต์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด แค่ใส่ชิป แล้วมันก็อยู่ได้ตลอดไป สว่างได้แบบไม่มีวันหมด คือไม่ต้องกลัวตอนกลางคืนอีกต่อไปอ่ะ คือแค่นี้ก็โกงแล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีชิป ไม่ร้อนไม่หนาว โอ้แม่เจ้า สะดวกสบายแบบสะดวกสบายเกิน อ่ะ มาดูที่ข้อเสียกันดีกว่า ข้อดีขนาดนี้ข้อเสียล่ะ ถ้าเปียกน้ำเลือดจะลดลง อ่า ก็ไปใส่ชุดกันฝนสิเฟ้ยเอาไปเลย โกง คนต่อไป main ของผม ป้าวิกเกอร์บอทอม main ของผมคือชอบเล่นนะครับ ไม่ได้ชอบป้า ผมไม่ใช่แนวนั้น หรือเปล่า เอ้ยช่างมันกลับมาที่เกมกันดีกว่า ป้าวิกเกอร์บอทอมมี stat พื้นฐานที่ดี เลือดน้อยกว่าตัวละครตัวอื่นนิดหน่อย แต่ได้ค่า max สติที่มากขึ้น ข้อดีของป้าคือ หนังสือทั้ง สิบแปด เล่ม ซึ่งผมเคยพูดไปหมดแล้วสำหรับหนังสือของป้านะครับ ดังนั้นผมจะพูดถึงแต่หนังสือเด็ดๆของป้านะครับ เอ๊ะอะไรนะ หนังสือ สิบแปด และหนังสือเด็ดๆ oh no เอ็งก็คิดไปเรื่อยนะ เริ่มมาที่เบาๆอย่างหนังสือ Sleepy Time Story หรือ Plant Food แบบไม่มีวันหมด เรียกผึ้งมาต่อสู้ เรียกแสง เสกพระจันทร์เต็มดวง เสกปลา และ combo ที่โหดที่สุดกับกล้วยหอมจอมซน เทคนิคการหาของกินและปั๊มค่าสติตลอดไป โคตรพ่อโคตรแม่โกง ส่วนข้อเสียของป้าวิกเกอร์บอทอมคือนอนไม่ได้ แต่ในข้อเสียก็มีข้อดี อย่างศัตรูประเภทพระจันทร์เนี่ยที่ทำให้เราหลับ ป้าก็จะไม่หลับ ยืนตาแข็ง อย่างไอ้คริสตัลบนพื้นดินเนี่ย แล้วก็ไปขุด Pure Brilliant แบบ easy ข้อเสียของการนอนไม่หลับ คือการฟื้นฟูค่าสติกับเลือด ผ่านการนอนไม่ได้ แต่เราเป็น combo กล้วยหอม ดังนั้นโกง โคตรโกง คนต่อมา Lumberjack วูดดี้ค่า stat อยู่ในเกณฑ์พื้นฐาน วูดดี้ตัดไม้เร็วกว่าตัวละครตัวอื่น บวกคะแนนให้เลย และวูดดี้ยังแปลงร่างได้ สามร่าง ร่างบีเวอร์ใช้ตัดไม้ขุดหิน โดยการันตีว่าไม่มี Tree Guard ออกมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ร่างห่านไว้วิ่งสำรวจ และร่างกวางมูสสายต่อสู้ ถึกทนและสามารถเคลียร์ฝูง monster ได้ ผ่านการคลิกขวาและไถมันไถมันเข้าไป แต่ร่างนี้ไม่เหมาะกับการสู้กับบอส เมื่อแปลงร่างจบวูดดี้จะหิว ค่ากระเพาะจะเป็นศูนย์ ข้อเสียของวูดดี้คือการสุ่มแปลงร่างตอนพระจันทร์เต็มดวง ดังนั้นวูดดี้ก็เป็นตัวละครที่เล่นง่าย ถึงข้อดีจะไม่ค่อยเยอะ แต่ข้อเสียก็ไม่ได้ลำบากอะไร ดังนั้นวูดดี้เก่ง แต่ผมเห็นแวบๆนะครับ มี skill tree วูดดี้น่าจะเก่งกว่านี้อีก แต่ตอนนี้เอาแค่นี้แหละ คนต่อมาเวส อ่า ตัวละครที่ทำมากวนตีนคนเล่น ซึ่งเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีแล้วครับ เอาไปเลยความลำบากตรากตรำคนต่อมา อดีตราชา จากชายคางแหลม กลายเป็นชายคางทูม เป็นตานอสแม็กซ์เวล status อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานยกเว้นเลือดมีแค่ เจ็ดสิบห้า โคตรน้อย เจอบอสตบทีเดียวตาย แต่แลกมาด้วยแม็กเวลมีค่าสติที่เพิ่มอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องใส่มงใส่หมวกอะไรทั้งนั้น เพิ่มโดยตัวเอง สมาร์โตสมาร์โตและหนังสือ Codex Umbra หนังสือโคตรขี้โกง ตัดไม้ขุดหิน แถมเก็บของมาให้ ต่อสู้ก็โหด ล็อกตัวศัตรูก็ได้ ถ้าให้แม็กเวลสวมหมวกเกราะตลอดเวลา ก็จะกลบข้อเสียนี้ไปได้ ดังนั้น โกง Codex Umbra โคตรขี้โกง ตัวละครต่อมา สาวนักแสดงผู้อินกับบทบาท วิกฟริด status พื้นฐานนอกจากเลือดแล้ว ทุกอย่างก็ต่ำ ข้อดีของวิกฟริด เป็นนักรบครับ สาย warrior เนื้อหนังมนุษย์สามารถกัน damage ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โคตรถึก ตีแรงกว่าตัวละครตัวอื่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยิ่งโจมตียิ่งได้เลือด ยิ่งโจมตียิ่งเพิ่มค่าสติ เป็นแวมไพร์แบบว่าให้วิกฟิตตีแต่แมงมุมแล้วก็กินเนื้อมอนไปเรื่อยๆยังอยู่รอดได้เลย ข้อเสียของวิกฟิตคือกินแต่เนื้อกินผักไม่ได้ แต่เรื่องนี้ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะอาหารส่วนใหญ่ก็ทำมาจากเนื้ออยู่ดี และข้อเสียที่ผมไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือค่ากระเพาะน้อยครับ มันต้องกินบ่อยๆ ผมไม่ชอบอ่ะ จริงๆวิกฟิตอยู่ใน tier โกงได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมอคติพวก status น้อย ผมให้เก่ง ตัวละครต่อมา ละทิ้งหมูตัวเหม็นกลับคืนสู่รังแมงมุม เวบเบอร์ status พื้นฐานค่อนข้างสูง ยกเว้นค่าสติที่ต่ำ เวบเบอร์เป็นเพื่อนกับแมงมุม มีแมงมุมคุ้มครอง มีกองทัพแมงมุมส่วนตัว สามารถเอาแมงมุมเก็บใส่กระเป๋าได้ จริงๆ ทุกตัวละครก็สามารถเอาแมงมุมเก็บใส่กระเป๋าก็ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนพันธุ์แมงมุมได้ เป็นแมงมุมฮิล แมงมุม warrior แมงมุมขากถุยก็ได้ เวบเบอร์กินเนื้อมอนได้ไม่ส่งผลเสีย และเวบเบอร์สามารถนอนในรังแมงมุมขั้นสามได้ สามารถนอนแบบเข้าๆออกได้เลยเพราะว่ามันไม่มีวันพัง โคตรดี ส่วนข้อเสียก็คือเวบเบอร์เป็นแมงมุม จ้างหมูไม่ได้ ซึ่งถึงแม้ว่าแมงมุมมันจะโหดแค่ไหน แต่แมงมุมมันตัดต้นไม้ไม่ได้ แถมเมื่อเจอหน้าหมูก็จะโดนต่อยอย่างเดียว You go smash ดังนั้น you go smash เวบเบอร์อยู่ในเกณฑ์เก่ง คนต่อมาวิลสันไม่มีหนวด วิโนนา stat พื้นฐานอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ข้อดีวิโนนาสามารถสร้างเทปซ่อมหมวกได้ ซึ่งช่างมันเถอะอันนั้นอะธรรมดา กาก noob ส่วนของจริงน่ะเหรอ เครื่องยิงหินและการทำ auto farm auto farm auto หรือระบบอัตโนมัติ การทำอะไรที่อัตโนมัตินั้นโคตรดี โอ พี ไปเลย ถ้าเรามีเครื่องยิงหินสุดขี้โกงสร้างทักสิบยี่สิบอัน มอสจะเก่งมาจากไหนก็มองเท่ง ขอแค่มีเวลากับทรัพยากรที่เพียงพอ วิโนนาก็จะแสดงศักยภาพความเก่งได้เท่านั้น ถ้าไม่มีอุปกรณ์ วิโนนาก็เป็นแค่วิลสันแต่ไม่มีหนวด ข้อเสียของวิโนนาล่ะ ถ้าหิวจะทำให้ craft ได้ช้าลง แค่นี้เหรอ ดังนั้นวิโนนาโกง ตัวละครต่อมากลับไม่ได้เชฟของเรา วอลลี่ วอลลี่มี stat อยู่ในเกมมาตรฐาน แต่มีค่าหิวโคตรเยอะ แต่ค่าหิวที่เยอะขนาดนั้นต้องมีอะไรบางอย่าง เริ่มมาที่ข้อดีกันดีกว่ากับหม้อพกพา แล้วสามารถมีหม้อทำอาหารที่สามารถพับเก็บได้ มี buff อาหารต่างๆ ทั้งตัวแห้งทำงานได้ไวขึ้น ถึกขึ้นและตีโคตรแรงขึ้น ต่อมากันที่ข้อเสีย วอลลี่จะหิวเร็วกว่าตัวละครอื่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นไงว่าแล้ว วอลลี่ไม่สามารถกินวัตถุดิบได้ ต้องกินอาหารจากหม้อเท่านั้น กินเนื้อตากแห้งไม่ได้ กินเห็ดก็ไม่ได้ นอกจากนี้ถ้าคุณกินอาหารเมนูเดิม คุณค่าทางโภชนาการอาหารจะลดลง แบบเฮ้ยนี่มันเกม Don't Starve Together นะเว้ย แต่มึงเลือกกินเหรอ อย่างเช่น meatball ถ้าคุณกินซ้ำไปเรื่อยๆ คุณค่าทางโภชนาการของ meatball จะมีค่าเท่ากับเบอร์รี่หนึ่งลูก น้อยเกิน ข้อดีครับอาหาร buff ก็ต้องปลูกผักก่อน ส่วนข้อเสียก็โคตรเป็นปัญหา ดังนั้นถ้าเล่นอยู่คนเดียววอลลี่ พอใช้ คนต่อมาไม่ใช่ ตัวต่อมา อิมสุดกวนตีน วอร์ท็อก status พื้นฐาน สูง เริ่มมาที่ข้อเสียกันก่อน ทุกอาหารที่วอร์ท็อกกิน คุณค่าตามโภชนาการอาหารจะลดลงครึ่งหนึ่ง หรือก็คือคุณต้องกินอาหารเป็นสองเท่า วอร์ท็อกเป็นศัตรูกับสัตว์ทุกชนิด ทั้งหมูกระต่าย แคทคูน แมงมุม เป็นปีศาจตัวร้าย จ้างหมูก็ไม่ได้ ส่วนข้อดีคือการมี soul หรือวิญญาณ เริ่มมาที่ประโยชน์ของ soul สามารถใช้งานได้หลากหลาย แต่ Impact สุด สั้นๆ ง่ายๆครับ วาร์ปได้ ทำไมเรายังไม่วาร์ปแปะรูปแต่ไม่ให้วาร์ปได้ยังไงวะอยากได้วาร์ปเหรอใช่วาร์ปไปเลยวาร์ปไปเลย ถ้าเรามี soul เพียงพอเราสามารถวาร์ปข้าม map ได้ เพียงแค่เปิด map และคลิกขวาคุณก็จะวาร์ปไปไหน อยากวาร์ปไปไหนก็วาร์ปไปได้เลย และ soul เมื่อเราวางลงบนพื้นจะสามารถฮิวได้ soul สามารถกินได้ วิธีการได้ soul ก็ได้มาง่ายๆครับแค่ฆ่าอะไรก็ได้ฆ่าผีเสื้อก็ได้ ดังนั้นถ้าเอาข้อดีกับข้อเสียมาเทียบกันสำหรับผมผมให้ Warthog โกงครับ ถ้าเกณฑ์คือการหวังผลเอาชีวิตรอดเนี่ย Warthog คือคำตอบเลย wave หมาป่ามาก็วาร์ปหนี สู้บอสอยู่ก็ฮิวได้ การแลกกับข้อเสียข้างต้นก็ถือว่าคุ้มมากเลย ตัวละครต่อมา ต้นไม้พูดได้ Wormwood stat พื้นฐาน มาตรฐาน แต่ Wormwood เป็นตัวละครที่มีข้อเสียมากที่สุดในเกม ทั้งกินอาหารฮิวไม่ได้ ตัดต้นไม้แล้วค่าสติลด เก็บดอกไม้ก็ค่าสติลดขุดต้นไม้ก็ค่าสติลดมันลดอะไรกันนักกันหนา Wormwood สามารถเข้าสู่สถานะ bloom หรือผลิบานได้ เมื่อเข้าสู่สถานะนี้แล้ว จะทำให้วิ่งเร็วขึ้น แต่ก็จะทำให้หิวเร็วขึ้นเช่นกัน เมื่อเข้าสู่สถานะนี้แล้วผึ้งจะบินตาม Wormwood ถ้าหน้าฝนผึ้งก็จะมาต่อยเรา ข้อดีเราสามารถปลูกผักจากพื้นดินได้เลย สามารถคุยกับผักได้ เมื่อปลูกต้นไม้จะได้ค่าสติ คุยกับต้นไม้ได้ อืม ไร้ค่า สามารถ craft Living Log ได้เรื่อยๆ โดยการแลกจากเลือด อ่า ไปฆ่า Tree Guard ก็ได้นะ มันจะดีแค่ช่วงต้นเกมนั่นแหละ มีชุดเกราะถ้าศัตรูโจมตีมาจะโดน damage อันนี้ค่อยดีหน่อย กับกับดักหมาป่าแบบ เอ โอ อี ก็ดีดีมั้ง แต่ถ้าเทียบกับข้อเสียแล้ว เทียบไม่ติดเลย โคตรกาก ไปอยู่กับเวทไป คนต่อมา เมิมน้อยวีแกน เวิร์ด status พื้นฐานอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน สามารถเพิ่ม status พื้นฐานได้จากการสร้างราชาเมิม เวิร์ดและครอบครัวเมิมนั้นแข็งแกร่ง และสามารถจ้างเมิมตัดต้นไม้ขุดหินต่อสู้ได้ เมื่อมีราชาเมิม เมิมทุกตัวรวมทั้งตัวเราจะแข็งแกร่งขึ้น Family เวิร์ดไม่เสียค่าสติเมื่อเปียกน้ำ ส่วนข้อเสีย ไม่กินเนื้อ โอลีใช้ชีวิตโคตรยากเลย เพราะเมนูส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเมนูเนื้อ เมนูผักจะเพิ่มหิวไม่ค่อยเยอะ ถ้าอยากได้เมนูผักดีๆจะต้องปลูกผัก เนื้อที่ได้นี่คือไร้ประโยชน์ไปเลย นอกจากนี้เวิร์ดจะไม่สามารถแลกทองจากราชาหมูได้ อันนี้ก็โคตรหนักเหมือนกัน เราต้องใช้ปลาแลกทองจากราชาเมิม แต่ใช้ปลาน้ำจืดไม่ได้ ต้องเป็นปลาที่ตกจากทะเล อะไรวะ มันจะลำบากไปไหม ดังนั้นเวิร์ดอยู่ใน tier พอใช้ เพราะเราต้องมี Family ถ้าเราไม่มี Family แล้วก็จะเป็นวิลสันที่ไม่มีหนวด แล้วก็กินเนื้อไม่ได้ด้วย ตัวละครต่อมา ลูกเสือนักผจญภัย วอเตอร์กับวอร์บี้ วอเตอร์มี stat พื้นฐานค่อนข้างต่ำ ข้อดี วอเตอร์คือตัวละครเดียวในเกมที่สามารถใช้หนังสติ๊กโจมตีไกลได้ ปลอดภัย วอเตอร์ยังมีวอร์บี้หมาคู่ใจ เก็บของและสามารถขี่ได้ มีเต็นท์นอนที่ craft ง่ายและพกพาได้ด้วย วอเตอร์ไม่รับออร่าค่าสติไม่ว่าทางบวกหรือทางลบใดๆทั้งสิ้นเลย ยกเว้นใส่อุปกรณ์ Nightmare ว้าว ดีจังเลยนะ ข้อเสียล่ะ วอเตอร์จะได้โดนโจมตีเป็นอันขาด ไม่งั้นค่าสติจะหาย ทุก damage ที่เราได้รับจะลดค่าสติของเรา และถ้าเลือดเราไม่เต็ม ค่าสติของเราจะลดลงเรื่อยๆ ยิ่งเลือดเหลือน้อย ค่าสติก็ยิ่งลดลงมากเท่านั้น ซึ่งมันโคตรมีปัญหาเลย คุณจะสู้กับศัตรูยังไงให้เลือดไม่ลด ถ้าคุณไม่ใช่พี่รถ ยากมาก ดังนั้นวอเตอร์จึงต้องตีไกลอย่างเดียว และการตีไกลก็ต้องใช้กระสุน ถ้าสู้กับบอสก็โอ้โห ยิงจนมือแหก ยิงไปแล้วก็หนีไปด้วย จะถอดสมองแทงตีก็ไม่ได้ ดังนั้นวอเตอร์ก็ต้องนอนบ่อยๆครับ นอนไปเลย นอนไปยาวๆ อยู่ใน tier พอใช้ คนต่อมา Time Traveler วานด้า status พื้นฐาน เยอะ เยอะมั้ง วานด้าเป็นตัวละครที่มีค่าเวลาแทนเลือด พร้อมวิธีการเล่นแบบคนสมองบวมโคตรยาก ยิ่งแก่ยิ่งตีแรง แต่ยิ่งแก่ก็ยิ่งใกล้ตาย มีนาฬิกาปลุกสามารถชุบชีวิตได้ มีนาฬิกา warp กลับมาที่เดิม นาฬิกาหลบการโจมตี นาฬิกาย้อนวัย ก็เป็นตัวละครที่โกงมากครับ แต่ว่ามันยุ่งยากไปหน่อย คือผมเห็นคลิปช่องต่างประเทศเนี่ยเขาเล่นวันด้าแบบ เอานาฬิกา warp กลับที่เดิมเนี่ย ใส่กล่องแบบใส่กล่องเยอะๆ เวลา warp ก็แบบ warp ไปนู่น warp ไปนี่ warp นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแบบ ถ้ามีแบบเยอะๆนี่คือแบบ warp เลยไม่ต้องเดินเลยอะอยากไปไหนนี่คือกดเอาไว้เลย ก็เป็นตัวที่เก่งแล้วก็โกงนะครับ แต่มันเล่นยากไปหน่อย ผมให้อยู่ใน tier เก่ง ตัวละครสุดท้าย ตัวละครพิเศษ วอร์กี้ละทิ้งวิถีแห่งมนุษย์ หวนคืนสู่วานอน วอร์กี้หรือก็คือมังกี้เป็นลิง ค่า status ค่อนข้างต่ำ แต่มีค่าความหิวเยอะ เมื่อเดินไป สาม วิจะเปลี่ยนเป็นวิ่ง การวิ่งก็จะเป็นการเดินอย่างรวดเร็วทำให้หิวเร็วขึ้นด้วย ลิงเป็นศัตรูกับหมู ไม่สามารถจ้างหมูตัดต้นไม้ได้ แล้วก็ยังโดนยูโกสแมชวอร์กี้ไม่สามารถฟังคำพูดของตัวละครอื่นรู้เรื่อง ก็เป็นลิงอะดังนั้นวิถีวานอนผมให้ พอใช้ สุดท้ายเรามาจัดในจัดอีกทีนึง อืม tier คนโกงคนแรกป้าอยู่แล้ว แล้วก็แม็กเวล ดับเบิลยู เอ็กซ์ มา วอร์ท็อก วอร์ท็อกกับวูฟแก๊ง ให้วูฟแก๊งเก่งกว่า วิโนนาออโต้ฟาร์ม อยู่ตรงนั้นถูกแล้ว ต่อมา tier เก่ง วันด้า น่าจะเก่งสุดแล้วล่ะ ต่อไปต่อไป เวนดี้ ถ้าไม่นับเรื่องสู้บอสไม่ได้ก็อยู่สบายเลยล่ะ ต่อไปวิกฟิตถึกทนธรรมชาติ มีปัญหาอะไรก็แค่ไปต่อยแมงมุม ต่อไปแมงมุมที่โดนต่อย เวบเบอร์ แก๊งแมงมุมกับเตียงนอนอนันต์ ต่อไปวิลสัน วูดดี้ วูดดี้เก่งกว่าวิลสันอยู่แล้ว tier พอใช้ ให้วอเตอร์เก่งกับเวิร์มวูด เพราะวอเตอร์กินเนื้อได้ ส่วนวอร์กี้ stat น้อยไม่มีพวก แล้วก็ได้แค่เดินเร็ว ต่อไป tier กาก เฮ้ย ถูกต้อง ถูกต้องแล้วครับ เวสเก่งกว่าเวิร์มวูดครับ อย่างน้อยเวสตัดต้นไม้ก็ค่าสติไม่ลดนะครับ เย่จบแล้วเป็นไงกันบ้างครับ ถ้าใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ย มาเม้นคุยกันได้เลย บางตัวละครผมอาจจะไม่ได้เล่นบ่อย จริงๆตัวละครตัวนั้นอาจจะเก่งก็ได้นะครับ มาเม้นบอกกันด้วยล่ะ หลังจากนี้ผมก็ขอไปพักนะครับ เกมอย่าเพิ่งอัปเดตอะไรมาล่ะ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สัสดีทุกท่าน